สวัสดีค่ะวันนี้นะคะดีมชวนทุกคนนะคะมาทำแตงโมปลาแห้งค่ะ ก่อนอื่นนะคะดิมก็จะทำการแกะเนื้อปลาแห้งนะคะ วันนี้ดิมใช้เป็นปลาแห้งสองตัวค่ะ แล้วก็เอามาตำให้ละเอียดนะคะ แล้วเราก็จะทำการคั่วในกระทะค่ะ ใช้ไฟอ่อนนะคะอันนี้ จากนั้นนะคะดิมก็จะเติมเกลือป่นเล็กน้อยค่ะ เราก็จะใช้เป็นน้ำตาลทรายนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ หอมเจียวค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันได้เลยค่ะ ต่อมานะคะก็จะเตรียมในส่วนของแตงโมนะคะ อันนี้ดิมใช้เป็นที่ตักผลไม้แบบนี้ค่ะ หรือเพื่อนๆจะชอบแบบ เป็นผ่าเป็นสี่เหลี่ยมหรือว่าสามเหลี่ยมก็ได้เหมือนกันค่ะ เอาแตงโม จัดในจานแบบนี้นะคะ แล้วก็โรยด้วยปลาแห้งที่เราเตรียมไว้ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมรับประทานแล้วค่ะ เป็นเมนูดับร้อนนะคะ ง่ายๆนะคะ แล้วก็ อร่อยด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ให้ดีมด้วยนะคะ แล้วเจอกันเมนูหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ